อภัยทานเนี่ยเป็นทานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ เพราะอะไรก็เพราะว่าเป็นทานที่ทำได้ยากที่สุด ใช่ไหมการที่จะให้อภัยเขาไม่ต้องควักกระเป๋าเลย ไม่ต้องไปหาเงินหาทองมาแต่ทำยากที่สุด อภัยให้ไม่ได้ เพราะมันโกรธมันเกลียดมันแค้นจับอกจับใจอภัยไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านถึงบอกว่าถ้าผู้ใดสามารถทำอภัยทานได้นั่นแหละเป็นทานสูงสุด ท่านทรงสรรเสริญท่านสาธุการ
ท่านอาจารย์พูดอย่างนี้ทำให้นึกถึงมีบางคนเขาบอกเขาโกรธกันที่ว่าเผาก็ไม่ยอมตายเผาศพก็ยังไม่ยอมไปเผา
นั่นนะเพราะเขาไม่ยอมไงไม่ยอมอภัย แล้วในใจก็เต็มไปด้วยความพยาบาทอาฆาตพอเอ่ยถึงคนคนนี้เมื่อไหร่ใจก็ร้อนร้อนอย่างกับนรกเป็นไฟนรกอยู่ในใจแล้วมีประโยชน์อะไรที่จะรักษาไอ้ความรู้สึกอย่างนั้นเอาไว้ มันควรที่จะแก้ไขบริจาคมันออกไปซะบริจาคความโกรธบริจาคความโลภความหลงนี่แหละจึงจะสามารถทำอภัยทานได้
ถ้าอย่างนั้นขั้นตอน <laughs> คือถ้าสมมติว่ามีขั้นตอนอะไรไหมครับทำให้รู้สึกว่าเรานี่อยากให้อภัยผู้อื่น
ก็อันแรกก็ด้วยการแผ่เมตตานี่ พูดไม่พูดถึงเรื่องการปฏิบัติสมาธิซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วแล้วก็หมั่นแผ่เมตตากรุณาแล้วก็หมั่นศึกษาในเรื่องของกฎธรรมชาติให้เห็นว่าไม่มีสิ่งใดที่มันจะเที่ยงคงทนอย่างที่เราคิดเลยแม้คนที่เราเกลียดการกระทำที่เราไม่ชอบที่ไม่น่าดูมันก็เพียงเกิดดับ
ครับ ครับ
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่อยู่นิ่งแต่สัญญาของเราที่จำเอาไว้ไม่ยอมเลิกไม่ยอมปล่อยที่ทำให้เราแค้นไม่รู้จบ แล้วมันไม่ได้ทำร้ายใครมันทำร้ายตัวเราเอง
ตรงไหน
ตรงไหนก็จิตใจเราก็ไม่มีความสงบ
อ๋อครับ
มันก็เหมือนกับนรกเผาอยู่ตลอดเวลาพอนึกขึ้นมาทีไรมันฮึดฮัด
ครับ
มันไม่สบายเลยเพราะฉะนั้นไม่ได้
มันแผ่เมตตา
ค่ะแผ่เมตตา แล้วก็ปฏิบัติสมาธิภาวนาอานาปานสติทั้งสี่หมวดตามลำดับเนี่ยโดยเฉพาะในหมวดธรรมานุปัสสนาภาวนาให้มากๆผลที่สุดพอมันผ่อนคลายจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงถึงนิโรธถึงปฏินิสักขะสลัดคืนไปหมด มันก็ไม่เอาอะไรทั้งนั้นความโกรธความแค้นความไม่ชอบมันก็ไม่เหลือมันก็หมด